อยู่กับช่อง ผิงกับว่าน channel นะคะ เย่เย่เย่วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง วันมาเป็นครูหนึ่งวัน เย่เย่เย่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย เฮ้ย วันนี้เป็นครูวันแรก สอนวิชาอะไรวะเนี่ย ลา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  ขับรถก่อนดีกว่า อุ้ย วันเขาให้ไป7 โมงเราไป8:02เขาคงไม่ได้ว่าอะไร เราหรอกมั้ง โอ้ยวันนี้ โอ้ย เออ จอดรถแบบไหนก็จอดได้ไปเถอะ เสร็จแล้ว วิ่งไปเลยดีกว่า ลาลา ออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ อยู่ที่โรงเรียนไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง ดีครูคนนั้นเขาไม่เห็น โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เอ้าครูคนใหม่ใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเคนั่งตรงนี้เลยนั่งตรงนี้เลยเธอเป็นประจำห้องสมุดนะ โอเคไหม โอเคค่ะ ต้องรอไปอีกเหรอเนี่ย คนคะ พอดีไปซื้อขนมที่ยูมาร์ทได้ไหมคะ ได้สิจ้ะ ได้ค่ะเวนเข้ากี่โมงเหรอคะเวนเข้าประมาณ 10 โมงได้จ้ะ หรือเข้าตอนนี้เลยก็ได้หรือว่าเข้า9 โมงก็ได้ตามเวลาไหนก็ได้เลยจ้ะ ส่วนมากเด็กเข้าไปอ่านเดี๋ยว มีอะไรเหรอคะ มีอะไรเหรอคะเมื่อกี้ คะ อ๋อพอดี ไปตอนไหนก็ได้ค่ะส่วนมากเด็กเขาจะมาตอนเย็นๆจะประมาณ 4 โมงอะ ประมาณ 4 โมง 5 โมงอะโอเคค่ะ กี่โมง โอ้ย เอ้ย ทำกระเป๋าตก โอ้ย กี่โมง โอ้ย วิ่ง วิ่งเลยดีกว่า หิวแล้ว ข้าวเช้าไม่ได้กิน โอ้ย เอา นั่นรถคุณเหรอครับ ใช่ค่ะ โอเค โอเค อุ๊ย ติดอะไรเนี่ย แล้วก็ไปเลยดีกว่า โอ้ย รถ ไอ้ เกือบโดนรถชนละ เออ จอดแล้วแบบนี้นี่แหละ สวัสดีจ้า เอาอะไรเหรอจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเลือกเสร็จก่อนนะจ๊ะ เลือกของเสร็จแล้ว ไปที่หน้าแคชเชียร์ดีกว่า เอา หนูจะเอาอะไรเหรอจ๊ะ เดี๋ยวให้คิดเงินก่อน ติด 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 โอเค กี่บาทคะ ประมาณ 30 บาทได้จ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูควักเงินในกระเป๋าหนูก่อนนะคะ โอเคค่ะ โอเคจ้ะ เอานี่เงิน หนูไปก่อนนะคะ พอดีหนูเป็นครูค่ะ โอเคจ้ะ โอเคจ้ะ เฮ้ จ่ายเงินเสร็จแล้ว เฮ้ย ทำไมฉันเดินไม่ได้ เจอละ โอ้ย เจ็บปวดหัว อุ้ย ขอโทษค่ะ โอเค รถคันนี้จอดมาเป็นชั่วโมงแล้วไม่ไปทีเลย เอา คุณ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ย ชน และรถใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก บินไปเลย พอดี เอาแจ็คแพ็คมา ไม่มีใครเห็นหรอก วิ่งไปเลย ปั๊บ ใกล้ถึงห้องแล้ว ใครเนี่ย โอเค แล้วห้องนี้ใช่ไหม ห้องสมุด โอเค เข้าห้องสมุดมาละ วาง เฮ้ย แล้วเขาก็ เฮ้ย เล่น เฮ้ย กดผิด ขออภัย เล่นโทรศัพท์ดีกว่า ลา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  ลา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  อู้ ตลก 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 พี่ เราโทรหาพี่ของเราไหม โอเค โอเค ไปนั่งตรงศาลากัน เดี๋ยวโทรหากันเลยนะ เอาโทรศัพท์แป๊บ ฮัลโหลแม่ โอ้ สวัสดีจ้ะลูก แม่ทำอะไรอยู่คะ อ๋อ แม่กำลังเฝ้าเวรอยู่จ้ะ อ๋อ โอเคค่ะ แม่มารับหนูหน่อย หนูอยากไปโรงเรียนบ้าง ที่ของพี่มัธยม ได้สิ เดี๋ยวแม่ไปรับนะ โอเคจ้า โอเค ไปรับ ไปรับหลานทั้งสองดีกว่า ชายและหญิง ต้องไปรับอีก เขาอยากไปโรงเรียน เอา เธอออกมาทำไมอีกล่ะ อ๋อ พอดีหลานหนูกำลัง เขาอยากไปที่โรงเรียนครับ ค่ะ โอเค โอเคนี่ วิ่งขึ้นรถเร็วๆ บีดี้ เอ้ย รับเด็กอีก โอ้โห ขับรถกัน 3 กิโลเลย แบบนี้อะ เขาคงไม่ได้หรอก ข้ามจราจร จราจร ฉันอยู่ นู่นไง แม่ รถ แม่ พี่มาแล้วจ้า เย้ พี่มาแล้ว โอ้โห แต่งสวยเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก ตอนไหนพี่จะเดินเร็วๆ เนี่ย พี่เดินเป็นนางเอกเลย เออ โอเค ตามพี่มาแล้วกัน โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวตามพี่ขึ้นรถมานะ วิ่งมาเร็วๆ พอดีพี่รีบด่วน อ้าว มาโกโก้ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ หนู อันนั้น หนูชื่อ อ๋อ พี่ลืมชื่อค่ะ โอเค นู่นส้ม หนูคัพเค้ก อ๋อ โอเค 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 โอ้โห โรงเรียนนี้หรูจริงๆ เห็นพี่ชายข้างบ้านยังไปเรียนเลย โห ไม่เป็นไรหรอก น้องมาเรียงแถวเร็ว โอเคค่ะ โอ้ย โอเค หนูมาแล้ว หนูมาแล้ว พี่มาเร็ว โอ๊ย ผิด โอเค เออ ดีดีดี โอเค พี่จับมือน้องดีกว่า พี่ชายจะไม่แบบเดินช้า เดี๋ยวพี่วิ่งไปเลยนะ ฝึกผู้ชายวิ่ง โอเค เร็วๆ ค่ะ ครับ ครับ เป็นกะเทย มา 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 เออ พี่ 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 โอเค เข้ามาแล้ว โอเค นะ นี่โต๊ะทำงานของพี่เอง เดี๋ยวหนูไปนั่งตรงนู้นก่อน หรือนั่งข้างพี่ก็ได้ โอเคไหม โอเคค่ะ นั่ง โอ้ย พี่ก็ไปนั่งอื่นสิ โอ้ย ก็ได้ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกด้วยนะคะ บ๊ายบาย